แม่พลอยจ๋าแม่พลอยเคยขึ้นพระบาทหรือยัง เมื่อคึกฤทธิ์ซ่อนเงื่อนงำล้ำลึกในฉากเด็ดสี่แผ่นดิน ภาพ วัดพระพุทธบาทสระบุรีที่ประดิษฐานรอบพระพุทธบาทภาพวาดลายเส้นโดยคาเตนัชชีจากกรุ๊ปสเกจของมูโอ แม่พลอยจ๋าแม่พลอยเคยขึ้นพระบาทหรือยัง เมื่อคึกฤทธิ์ซ่อนเงื่อนงำล้ำลึกในฉากเด็ดสี่แผ่นดิน สำหรับคนกรุงเทพมหานครคนเขตจังหวัดภาคกลางเป็นร้อยร้อยปีมาแล้วมีโอกาสเมื่อใดทั้งชาวบ้านขุนนางพระจะต้องไปสักการะพระพุทธบาทเมืองสระบุรีให้ได้สักครั้งในชีวิต ถือเป็นกุศลเสมอการสะสมบุญไว้ ขึ้นสวรรค์ ก็ขนาดวรรณกรรมสี่แผ่นดินอันเลื่องชื่อของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในคืนแรกขอองค์การแต่งงานส่งตัวเจ้าสาวเสร็จฉากเด็ดนี้คุณชายคึกฤทธิ์ยังเขียนไว้ว่า ในห้องหอนั้นมีคุณเปรมนั่ง